สำหรับ 6 ความเชื่อที่ผิดนะครับ หมอเตือนอย่าล้อเล่นกับอาหาร จากกรณีอาหารเป็นพิษที่ร้านอาหารชื่อดังในไต้หวันนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 2 รายนะครับ แล้วก็การตรวจพบสารพิษ ที่ไม่เคยพบมาก่อนในประเทศทำให้เกิดความตื่นตระหนกนะครับ ในวงกว้าง ล่าสุดนายแพทย์หลี่ซ่างเชียน เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคติดเชื้อในเด็กได้ออกมาให้ความรู้ผ่าน Facebook นะครับ ซึ่งก็เกี่ยวกับ 6 ความเชื่อผิดๆด้านความปลอดภัยของอาหารที่หลายคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดและทำตามโดยไม่รู้ตัว 6 ความเชื่อผิดๆในเรื่องอาหารที่ควรรู้นะครับ 1. เชื่อว่าอาหารเป็นพิษต้องมาจากมื้อสุดท้ายที่กินเข้าไป นายแพทย์หลี่เนี่ยก็อธิบายว่าอาหารเป็นพิษไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีนะครับหลังจากรับประทานอาหารเสมอไป เนื่องจากว่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสบางชนิดต้องใช้เวลาฟักตัวอยู่หลายชั่วโมงถึงหลายวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมื้อก่อนหน้าก็อาจจะเป็นต้นเหตุแทนก็ได้ ความเชื่อที่2นะครับคิดว่าอาการอาหารเป็นพิษแค่ปวดท้องไม่อันตราย ความจริงแล้วนะครับอาหารเป็นพิษอาจจะรุนแรงกว่าที่คิด อาจจะมีอาการไข้อาเจียนท้องเสีย หรือถึงขั้นขาดน้ำและในบางกรณีนะครับอาจร้ายแรงถึงขั้นเป็นอัมพาต เยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าเสียชีวิตได้ ความเชื่อที่3นะครับอาหารตกพื้น ถ้าเก็บภายใน3วิก็ยังกินได้ ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับเพราะ แบคทีเรียสามารถติดบนอาหารได้ทันทีเมื่อสัมผัสพื้น และไม่สามารถ ดูออกด้วยตาเปล่านะครับแถมยัง ไม่ส่งผลต่อกลิ่นหรือว่ารสชาติอีกด้วย 4 นะครับห้ามนำอาหารร้อนแช่ตู้เย็น นายแพทย์หลี่เนี่ยก็ได้ระบุว่านี่คือความเข้าใจผิดนะครับเพราะการปล่อยให้อาหารที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนานเกิน2ชั่วโมง ก็จะเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ควรแบ่งอาหารร้อนเป็นส่วนเล็กๆแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นทันทีนะครับ ภายใน2ชั่วโมงหรือภายใน1ชั่วโมง หากอากาศร้อนเกิน32องศาเซลเซียส 5 นะครับไมโครเวฟสามารถฆ่าเชื้อโรคได้เชื้อแบคทีเรียอะไรประมาณนี้นะครับข้อมูลนี้ก็ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับเพราะว่าไมโครเวฟ อาจไม่กระจายความร้อนสม่ำเสมอ ทำให้บางจุดของอาหารนะครับยังคงมีแบคทีเรียตกค้าง และความเชื่อที่6นะครับแค่อุ่นอาหารให้ร้อนก็ปลอดภัยแล้ว มันก็จะมีเชื้อบางชนิดที่สามารถทนความร้อนได้นะครับ แบคซิลัส เป็นเชื้อแบคซิลัสนะครับซีเรียส ซึ่งก็มักจะพบในข้าวผัดหรือว่าอาหารที่ผ่านการอุ่นซ้ำๆหลายครั้งนะครับ และสารพิษจากเชื้อนี้ ก็จะไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนนะครับ ความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับการจัดเก็บและบริโภคอาหารอาจนำไปสู่ความเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง ควรปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยของอาหารอย่างถูกต้องนะครับ เพื่อป้องกัน อาหารเป็นพิษที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันครับ